ไปแล้วค่ะสองคน คุณตากับคุณหลานอีกแล้วหลังจากพักหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้แดดร่มลมตก ไปกันแล้วค่ะ น้ำขึ้นแล้วค่ะค่ะน้ำขึ้นแล้ว นั่นแหละ เอาขอโทษ ไปกันแล้วค่ะสองคน โอเค น่าสนุก รักกันจริงๆ ค่ะฝรั่งบ้านสวนพักผ่อนนะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยว สวนสัตว์เขาเขียวชลบุรีนะคะ น้องโนเอลกับคุณปะปี้สวัสดีครับก่อนเร็ว ฮัลโหลสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ว้าวสองหนุ่มสองมุมค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียว และนี่ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย นั่นน่ะโอ้ยสวยมาก
ชื่ออะไร
สวยมากเลยอุ้ยเขามีลูกเล็ก ๆ ด้วยนะ
ไหน
นู่นนู่นลูกเล็ก ๆ อยู่นู่นเอวนู่นลูกเล็ก ๆเขาน่ะโอ้ยเขามีลูกตัวน้อยๆเต็มเลยโอ้เขามีลูกด้วย
เขามีลูกของแม่ไง
ใช่เขามีลูกด้วยอุ้ยลูกเยอะมาก โอ้ มีลูกเยอะมากเลย เขามีลูกเล็กๆ darling She have children อุ้ย darling ดูตัวอะไรมันนะมูชมด เอลดูชมด ใช่ไหมนู่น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 ตัวอะไรสวยจัง อุ้ยอู้เดินไปนู่นแล้วอ่ะ
แม่มึงกระโดดได้ด้วยมี
อุ้ยมีหลายตัวเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่าอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
Search for ant.
เซอร์อ๋อใช่ใช่มันหามด
อันนี้กินมดเยอะ มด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 
อ๋อทานมด ใช่ใช่เขาทานมดนี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
มดมันอยู่ไหนอ่ะ
ปากเลยเอวอย่าปีนอย่าปีน โอเค
มดมันอยู่ไหนอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโซนฮิปโปแล้วนะคะ ฮิปโปนี่เป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุด อยู่กับน้ำค่ะ โอ้สุดยอด โนเอล โนเอลกับคุณแบบนี้อยู่นี่
ไปดูนู่น
คุณฝรั่งบ้านสวนรอจ้า
Pygmy Pygma Pygma ฮิปโปโปตัม
ว้าว
ครับ
อุ้ยปลาอู้ดูเขาตื่นเต้นกันสองคนนี่
ฮัลโหล
เขาเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว อันนี้ตัวอะไร โอ้ นี่ค่ะ นากเล็ก เล็บสั้นอ๋อ
มีความสุข
นากเล็กเล็บสั้น โอเค นั่นน่ะว่ายน้ำนี่ก็มีความสุขจริงๆเลย
Small cloud otter.
ว้าว ดู เห็นเสียงไหมเอลอย่าตกลงไปมันกินเลยนะ
นากเล็ก
สองหนุ่มสองมุมนี่แบบเหมือนกันเลยอ่ะ เสื้อเสื้อใส่ตัว โอเคปะ ไปดูต่อไปดูต่อ
No, no, no.
อุ้ยสวยงามค่ะ ธรรมชาติสุดๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ที่มีฮิปโปดูปลาสิคะ อุ้ยปลาสวยมากเลย ว้าว ว้าว ปลาแรดตัวใหญ่มาก ว้าว so beautiful โอ้โอ้มนามู hello Noel darling sit and take a photo Noel Noel นั่งลง นั่งกับปะปีนั่งลง นั่งลงถ่ายรูป sit down sit down sit down please Noel sit down นั่ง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 หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว นี่ค่ะนาคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ค่ะมันอยู่บนหัวเราเลย ดูนู่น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 ว้าว ว้าวปาโนเอลปะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยดูตาเขาสิคะบ้องแบวค่ะ มีหลายตัวด้วยโอ้ยน่ารัก น่าสงสารจังเลย มีหลายตัวค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ค่ะ ว้าว อุ้ยอุ้ยตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาอีกแล้ว อุ้ยหน้าตา อุ้ยหน้าตาลิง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 อ้าวอ้าวแล้วตัวนี้มายังไงอะ
Monkey came down to
อ้าว Where you come from? No, don't touch me นะ Go go away. เอ๊ะหลบหลบหลบลิง Go.
โอ้โห มังกี้
หลังจากที่เราดูทุกสิ่งอย่างเสร็จนี่ค่ะฝรั่งทานไข่เจียว ไข่เจียวกับพริกน้ำปลา สุดยอดดูพริก พริกทั้งนั้น โอ้เก่งที่สุด อะไรจะเก่งปานนะจนเด็กคนนี้ ไหนลองชิมสิ ลองทานให้ดูสิ โชว์พริกอืมว้าวส่วนเด็กคนนี้ ทานอะไรรู้ไหมเมื่อเช้าทานข้าวผัดปู อิ่มไม่เอาแล้ว แล้วก็ทานไอศครีม โอเคอืมว้าว c'est bon ça โอ้โห one more please one more ว้าว chili โชโชโช near your mouth near เก่งมากว้าวอร่อยมากที่เขาเขียว โอเค enjoy ครับ enjoy ครับ ค่ะเรามาอีกโซนหนึ่งแล้วค่ะ โซนที่นี่มันจะเป็นเกี่ยวกับนกค่ะ
เต่ามันอยู่ที่ไหนยาย
นกแล้วก็มีหลากหลายอ๋อเต่า ตรงนี้ก็เป็นเต่า
เต่ามันอยู่ไหน
อุ้ยเต่าจมูกหมูมีด้วยเหรอ
ยายเต่ามันอยู่
โอ้โหเรามาเราได้รู้หลายหลายอย่างเลยเนาะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไงเต่าจมูกหมู เต่าเล่นน้ำอุ้ยมีปลาแรดสีทองด้วย
เขามันจะกินปลา
โอ้มีปลาแรดสีทองด้วยอ่ะ
เขามันจะกินปลา
โอ้โห ดูกล้วยสิคะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ กล้วยอะไรคะเนี่ย
หิน
ว้าว ก็ต้องเข้าไปทางนี้แหละค่ะ ทางนี้แหละ เข้าไปเรื่อยๆเลย อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูนก มีนกอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
Cockatoo.
ป๊อปปี้แม่แก้ว
ไป go inside เอว
Cockatoo. Cockatoo.
ไปเร็วๆอู้ยอากาศดีค่ะ ไม่ร้อน
คุณยาย
อันนี้นกแก้วสีขาวนุ่น
ยายถ่ายรูปแม่หน่อย
นี่ไงไข่รูปน้องนี่ไง
มาถ่ายรูปอันนี้ดิ
อ้าโอเคโอเคโอเค คุณยายถ่ายปลาให้ นี่ไงปลาอ่าโอเคโอเค ปลา เต่าไปแล้วมีเห็นแต่ปลาอ่าโอเค โอเคป่ะพี่เข้าไปแล้ว เร็วๆนี่ค่ะ ถึงโซนจระเข้แล้วค่ะ น้องโนเอลอยากเห็น นี่ค่ะ จระเข้น้ำเค็ม ค่ะ เอาตรงไป อุ้ยมีจิงโจ้ด้วยเหรอคะ อุ้ยที่เขาเขียว ที่เขาเขียวเปิดเขาเขียวนี่มีหลากหลายจริง ๆ นะคะ เยอะมากเลยค่ะ อู้ฝรั่งเต็มเลย นี่ค่ะ ฝรั่งอยู่นี่ อุ้ยอากาศดีสุดๆ อุ้ยอันนี้อะไรจิงโจ้ เอลเห็นจิงโจ้ไหม โอ้ยจิงโจ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือนี่ค่ะจิงโจ้ค่ะ อันนี้จิงโจ้นะคะ ว้าวโอ้โหจระเข้ นี่จระเข้อยู่นี่ อยู่ไหนไม่รู้ยังไม่เห็นเลย no cannot darling โนเอลไม่ปีนนะ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน นู่นไงลูก อ้าปากอยู่นู่นไงป่ะพี่ นู่นไง open his mouth วะล่ะ โอ้
Outside.
นั่นน่ะ ไหนดูสิ นั่นไงอ้าปากหวอ ว้าว จระเข้
I don't
โอ้ยจิงโจ้ตัวใหญ่มากเลยนู่น
Puppy, I don't see.
I don't see <laughs>
แป๊บนึง <laughs>
มันสุดยอดฉลาดมันบอกปะปี I don't see เห็นยังอาปากหวออยู่นั่นน่ะ
เห็นไหม
เห็นยัง
Wow.
ว้าวอ้าปากหวออยู่ เห็นไหมจระเข้อ้าปากหวอน่ะ